สวนพฤกษศาสตร์ กศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง ในด้านการบริหารและการจัดการ นางจิตตาภรณ์ แก้ววิสัย ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์ในระดับอำเภอและระดับตำบล ในด้านการดำเนินงาน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง ได้มอบหมายให้ครู กศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจเอกสาร เก้า ใบงาน สำรวจสวนพฤกษศาสตร์ในพื้นที่ตำบลของตนเอง ตามที่ได้รับมอบหมายในที่ประชุม นอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลกระโสมและตำบลท่าอยู่ได้มีการสำรวจเพิ่มเติม โดยพบพันธุ์พืชกลอย ในพื้นที่ตำบลกระโสม และผักไผ่น้ำในพื้นที่ตำบลท่าอยู่ ภายหลังจากการที่ให้ครูผู้สอนลงพื้นที่สำรวจสวนพฤกษศาสตร์ในอำเภอตะกั่วทุ่ง ปรากฏว่าพบทะเบียนพันธุ์พืช สิบสาม ชนิด พันธุ์สัตว์ สาม ชนิด ด้านชีวภาพ หนึ่ง ชนิด และภูมิปัญญา หนึ่ง ชนิด